สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้8 โมงเช้านะคะครูตั๊กมาหาพี่เสือกับแพนด้าแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าคุณครูตั๊กจะมีสอน9 โมงนะคะ ขี่รถเข้ามาพี่เสือกับแพนด้าวิ่งไปรับคุณครูตั๊กด้านหน้าเลยนะคะ วันนี้ครูตั๊กทำตับคลุกข้าวมาให้เหมือนเดิม พี่เสือดีใจมากวิ่งไปรับเลยแพนด้าวิ่งตามหลังนะคะ เมื่อเช้านี้เก็บภาพที่เขาวิ่งไปรับไม่ทันนะคะ ทุกคน ฝนเพิ่งหยุดนะคะ ทุกคนตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดแพนด้า เดี๋ยวแม่ต้องรีบไปสอนหนังสือต่อ เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินเลยนะ <laughs> อารมณ์ดีทั้งคู่นะคะ ทุกคน เนี่ยแฉะไปหมดเพราะว่าฝนตกแบบไม่หยุดเลยนะคะ ทุกคน 2-3 วันมานี้นะคะ นี่เพิ่งหยุดนะคะ ครูตั๊กก็เลยได้มาเช้านี้เพราะตอนบ่ายจะไม่ว่างนะคะ วันนี้สอนยาวแน่ <laughs> มากินข้าวมากินข้าวมาลูกมา ค่ะทุกคนคะแล้วนี่ก็คือตับคลุกข้าวนะคะ แล้วก็ยังมีไก่ย่างมาให้ด้วยนะคะ วันนี้มีไก่ย่างผสมมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ทั้งแพนด้าแล้วก็ให้ทั้งพี่เสือเลยนะคะ นี่คนละถุงนะคะ สำลีไม่เจอนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่เจอนานแล้วนะคะ อันนี้คุณครูตั๊กใส่ชุดลำลองมาก่อนนะคะ กลับถึงบ้านถึงจะเปลี่ยนเป็นชุดทำงานนะคะ เสือรักกันหน่อย <laughs> ถ้าจะหิวแล้วนะคะทุกคนแพนด้า หิวยังหอมหอมตับนะคะ ซื้อตับมาครึ่งกิโลนะคะ วันนี้ต้มให้แล้วก็เผื่อพรุ่งนี้เช้าวันอาทิตย์ด้วยนะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์เช้าคุณครูตั๊กก็ต้องมาหาแพนด้ากับเสือเหมือนกันนะคะทำเผื่อต้มทีเดียวเลยนะคะ แล้วใส่ตู้เย็นไว้ นี่หน้าเหมือนกันไหม เสือหิวแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูตั๊กเอาข้าวให้เด็กๆก่อนนะคะ เสือ ให้คนละถุงนะคะ ห้ามไปยุ่งกับแพนด้าพี่เสือน่ะชอบไปยุ่งกับแพนด้า แพนด้าค่อยๆกินลูก วันนี้พี่เสือเหมือนจะหวงถุงข้าวแต่ก็นิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่เสือกินไม่หมดแพนด้าจะจัดการเก็บให้เรียบเลยนะคะเพราะว่าแพนด้านี่กินข้าวเก่งมากนะคะทุกคน เนี่ยพี่เสือจะกินช้าๆไปดูถุงแพนด้ากันนะคะ แพนด้า โอ้โห ยังไวเลยเหรอลูก อะไรถุงรั่วเหรอน่ะฮะแพนด้า ถุงมันรั่วเหรอ <laughs> เดี๋ยวแม่เก็บขยะนะเดี๋ยวหนูกินต่อพี่เสือนะคะ เข้าใจไหมแพนด้าถุงน้องรั่วเหรอลูก <laughs> แพนด้ากินเก่งนะคะทุกคนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่เสือถ้าอิ่มแล้วก็ให้แพนด้าจัดการต่อ เดี๋ยวแม่ต้องรีบกลับก่อนกลับครูตั๊กจะแวะเซเว่นนิดนึงนะคะ ซื้อขนมไปทานระหว่างสอนระหว่างวันนะคะ เสือไม่ใช่เสือหากินแต่ตับกับไก่นะลูก เสือต้องกินข้าวด้วยกินอยู่นะคะทุกคนกินอยู่ นี่ไง <laughs> อ้วนนะคะทุกคนนะอ้วนนะคะ เห็นไหมคะเดือ เขาเหมือนลายเสือจริงๆเลย <laughs> อ้วน แพนด้าสำลีไปไหนแม่ไม่เห็นสำลีนานแล้ว น่าจะ 3-4 อาทิตย์เกือบเดือนแล้วมั้งไม่เห็นสำลีเลย แพนด้าสุดหล่อ ไหนแผลที่จมูกหายยังอะลูกเอาไว้หายแล้ว ใครงับจมูกแพนด้ามาลูกฮะใครอะลูก เสือเหรอหรือเล่นด้วยกันแรงอะลูก <laughs> น่ารักนะคะ จากหมามีบ้านนะคะมาติดพี่เสือนะคะพี่เสือนี่เสน่ห์แรงจริงๆนะคะทุกคน <laughs> แพนด้าก็หนุ่มหล่อ พี่เสือเป็นสาวสวยเสน่ห์แรง <laughs> หมดไหมหมดไหมคะ วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะคะทุกคนครูตั๊กได้ยินเสียงรถใหญ่ผ่านข้างหน้านี้ เยอะนะคะเพราะมันเป็นถนนหลักทางไปสกลนครนะคะ ตรงขนส่งที่ครูตั๊กมานี่นะคะ รถใหญ่ก็เลยค่อนข้างเยอะนะคะขับรถมาครูตั๊กต้องใช้ความระมัดระวังค่อนข้างมากนะคะ ค่ะทุกคนคะยังไงเดี๋ยว คลิปเช้านี้นะคะคุณครูตั๊กคงต้องขอลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวครูตั๊กต้องรีบไปเตรียมตัวสอนหนังสือนะคะเดี๋ยวให้พี่เสือกับแพนด้าเล่นกันต่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าสอนไม่ทันนะคะ เอาเสือกินไม่หมดเหรอเดี๋ยวคุณตั๊กจะจัดการเก็บขยะแล้วก็เอาข้าวที่เหลือให้น้องแพนด้าต่อนะคะ ยังไงคุณตั๊กกับเด็กๆวันนี้ขอลาไปแล้วนะคะคลิปสั้นๆนะคะวันนี้ ลาไปแล้วค่ะ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะคะ สวัสดีค่ะ